บางครั้ง เรารักใครบางคนมาก จนลืมไปว่า ความรักไม่ได้หมายถึงการได้อยู่ด้วยกันเสมอไป สวัสดีครับ นี่คือโน้ตชีวิต Life Notes เสียงเล็กๆ ที่อยากจะอยู่ข้างใจคุณ ในวันที่หัวใจไม่รู้จะวางตรงไหน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจเคยผ่านมาแล้ว หรือกำลังเจออยู่ตอนนี้ เมื่อถึงเวลาต้องปล่อยคนที่เรารัก การปล่อยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับว่าบางสิ่ง มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เราทุกคนต่างเคยพยายาม พยายามรักษา พยายามทำดี พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาอยู่ แต่บางครั้ง ความพยายามก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้รักหนึ่งยังอยู่ต่อ คุณอาจยังรักเขาอยู่ แต่เขาอาจไม่รู้สึกเหมือนเดิม หรือบางทีเขาก็แค่กลายเป็นคนที่เราเคยรู้จัก และนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่เจ็บที่สุด ช่วงเวลาที่เรารู้ว่า ถึงจะยังรักอยู่ ก็ต้องปล่อย หลายคนกลัวการปล่อย เพราะมันหมายถึงการสูญเสีย แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยคือการคืนอิสรภาพให้ทั้งเขา และตัวเราเอง เพราะความรักไม่ควรทำให้ใครต้องเจ็บปวดตลอดเวลา ไม่ควรทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่เหลือตัวเอง คุณอาจยังคงเปิดดูรูปเดิมๆ อ่านข้อความเก่าๆ หรือย้อนฟังเพลงที่เคยมีความหมาย แต่สักวันหนึ่ง คุณจะค่อยๆหายใจได้ลึกขึ้น โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เพราะคุณลืมเขา แต่เพราะคุณยอมรับว่าบางสิ่งมันจบไปแล้ว ความรักไม่ได้วัดการอยู่ด้วยกัน แต่วัดจากสิ่งที่เรารู้สึกดี แม้ไม่มีเขาแล้ว ถ้าคุณยังคิดถึงใครบางคน อย่าฝืนลืม แค่คิดถึงโดยไม่ต้องเจ็บ จำไว้นะ การปล่อยไม่ได้แปลว่าเราไม่รัก แต่มันคือเรารักมากพอที่จะไม่รั้งเขาไว้ด้วยความเจ็บปวด เพราะบางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำเพื่อใครบางคน คือการปล่อยให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่า แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่เรา ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ถึงเวลาของฉันแล้ว เวลาที่จะกลับมารักตัวเอง ดูแลใจตัวเอง และยิ้มได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องรอใคร ไม่ใช่การลืม แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทรงจำนั้น อย่างอ่อนโยน อย่าลืมนะ หัวใจของคุณไม่ได้แตกสลาย มันแค่มีรอยร้าว ที่กำลังจะกลายเป็นทางให้แสงลอดผ่าน และในวันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมาและขอบคุณตัวเอง ที่กล้าปล่อยทั้งน้ำตาและความทรงจำนั้น วันนี้ถ้าคุณกำลังพยายามปล่อยใครบางคนอยู่ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และขอให้คุณได้รู้ว่า หัวใจที่เจ็บตอนนี้กำลังเติบโตขึ้นในแบบที่สวยงามที่สุด เพราะทุกการจากลา ล้วนพาเราเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น ขอบคุณที่ฟังโน้ตชีวิต Life Note เสียงเล็กๆ ที่อาจขยับหัวใจคุณได้อีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และแชร์คลิปนี้ให้กับใครสักคนที่อาจกำลังต้องการปล่อยเช่นเดียวกับคุณ